มาครับวันนี้เราจะมา จับบอสกิจกรรมกันครับผม ที่ชื่อว่าคอปเปอร์ ธาตุไฟ เลือด 10,000 17,000 เวล27ธาตุไฟเราต้องใช้ธาตุพิษ ในการต่อสู้ เอายังไงก็ได้อะที่มันไม่ตายอ่ะ <laughs> เพราะมันหายากมากอะทำไงก็ได้อย่าให้มันตายอ่ะ เฮ้ยลืมจัดยา อุ้ยเราตีพัน จะ 2,000 เลยเหรอ มันกะยากเนี่ย อุ้ย 3,000 เฮ้ย อันตรายอ่ะ อีกทีหนึ่งแล้วกัน พอ เอาเหอะเท่าไหร่ก็ยอม มันหายาก ลูกที่สอง ลูกที่สองติดครับผม ได้ไข่2 เม็ด <laughs> เฮ้ย แต่มีรูเดียวเอง มากลับไปดู status กันครับ เรามาพูดเรื่องกิจกรรมกันดีกว่า บอสกิจกรรมก็จะมาตั้งแต่วันที่25ถึงวันที่เท่าไหร่วะ ในนี้ไม่ได้บอก25ถึงวันที่3ป่ะ ถึงวันที่1ไม่แน่ใจครับผม แป๊บนึงนะ บอสตัวนี้เดี๋ยวขอดูระยะเวลาบอสตัวนี้ก่อน วันที่25ถึงวันที่1ครับผม บอส2ตัวเนี้ย มาดู status กัน90% โอ้700รู้เลยถ้า700ไม่ได้ว่ะ เกลือหาโคตรยากอะ status ก็ไม่ดีอะ ความสามารถ กระโดดขึ้นหน้าผา อ๋อตอนนี้ไว้กระโดดเหมือนแบบเหมือนแล้วเหมือนแรปเตอร์ได้ สร้างความเสียหายการสกัดอ๋อสกัดแร่ได้ กระโดดเวล1สกัดแร่เวล1 <laughs> ไปลองใช้ดู ของหายาก ก็ต้องอัดคลิปอะไรกันหน่อย เป็นไง ก็น่ารักดีนะ <laughs> หามา 2-3 วันเต็มๆว่ะกว่าจะเจอ และไอ้นี้มันไอดีรองเนี่ยไอดีหลักผมยังไม่มีเลย ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันอีกทีบอสตัวหน้าเลยครับ ไปแล้วครับ